สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้แต่นำข่าวสารจากทางสื่อเกาหลีใต้มาฝากกันนะคะ ซึ่งเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับวอลเลย์บอลนั่นเองค่ะ หลังจากที่ทีม ไอ บี เค Altos ได้ทำการแข่งขันกับ จี เอส Caltex จบลงไปแล้วนะ แล้วก็เป็นทาง ไอ บี เค ค่ะ ที่สามารถเอาชนะ จี เอส Caltex ไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต สื่อเกาหลีก็ได้มีการรายงานข่าวออกมานะคะว่าคลิปของการแข่งขันรวมถึงคลิปของชมพู่พรพรรณเกิดปราด นักกีฬาจากประเทศไทยนั้นมีเยอะมากๆในสื่อโซเชียลนะคะหรือว่าสื่อออนไลน์นะคะ ก็จะมีแฟนๆนะทั้งชาวไทยทั้งชาวเกาหลีเองเนี่ยตัดเป็นคลิปสั้นๆเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้ก็คือทางเกาหลีใต้เนี่ยมีคลิปเกี่ยวกับชมพู่พรพรรณเกิดปราด มีคลิปเกี่ยวกับทีม ไอ บี เค เยอะมากขึ้นค่ะรวมถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยก็มาเป็นแฟนคลับของทางสโมสร ไอ บี เค Altos กันมากขึ้นด้วยนั่นเองนะ ถือว่าเป็นการสร้างกระแสให้กับทั้ง ไอ บี เค Altos เอง แล้วก็เป็นการสร้างกระแสให้กับโคโบวีลีกเกาหลีใต้นะคะ ก็คือการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยมีความคึกคักแล้วก็ครึกครื้นมากยิ่งขึ้นจนสื่อของทางเกาหลีใต้เนี่ยเขาทำรายงานออกมาเลยนะคะว่ากระแสที่มันคึกคักของเกาหลีใต้เกี่ยวกับวอลเลย์บอลเนี่ยนะในครั้งนี้เนี่ยเหตุผลหนึ่งเนี่ยก็มาจากนักกีฬาที่มาจากประเทศไทยด้วยนั่นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการสร้างสีสันให้กับวอลเลย์บอลเกาหลีใต้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ นอกจากนั้นแฟนๆของทาง ไอ บี เค Altos ก็มีการพูดถึงประเด็นที่เฮดโค้ชออกมาให้สัมภาษณ์ว่าโค้ชนั้นไม่ค่อยพอใจกับเกมนัดที่ผ่านมาสักเท่าไหร่ เพราะว่าชมพู่พรพรรณนั้นเซตส่งให้กับอเบอร์คอมบี้มากจนเกินไปค่ะ แฟนๆวอลเลย์บอลของทาง ไอ บี เค ต่างพากันถกเถียงประเด็นนี้นะคะ บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ โค้ชดูเหมือนว่าโค้ชจะกลับคำพูดนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โค้ชเคยบอกไว้แล้ว ว่าในนาทีสำคัญสำคัญให้ส่งบอลให้กับอเบอร์คอมบี้เลย ทำไมตอนนี้ถึงมาบอกว่าชมพู่จ่ายบอลให้กับอเบอร์คอมบี้มากไปล่ะนะ สำหรับคอมเมนต์ต่อมาก็มีการพูดถึงอีกค่ะว่าโค้ชทีมของ ไอ บี เค ชนะนะ โค้ชควรจะดีใจสินะคะ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ค่อนข้างที่จะแรงเช่นเดียวกันนะคะว่าปัญหาหลักในทีมไม่ใช่ที่ตัวนักกีฬาแต่ว่าเป็นที่โค้ชนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นตัวอย่างคอมเมนต์จากแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะที่ถกเถียงประเด็นนี้นะคะก็แสดงให้เห็นว่าอะไรคะทุกคน แสดงให้เห็นว่าแฟนวอลเลย์บอลของทางเกาหลีใต้เนี่ยมีการเข้าข้างชมพู่พรพรรณเกิดปราดมากยิ่งขึ้น คือเธอมีแฟนคลับเยอะขึ้นนะคะ คือไม่ได้หมายความว่าจะต้องมาแบ่งฝักแบ่งฝ่ายนะ เป็นฝ่ายชมพู่ฝ่ายโค้ชเนี่ยไม่ใช่นะคะ แต่หมายถึงว่าพอมีอะไรที่มากระทบต่อตัวเธอเนี่ย ถ้ามันดูแล้วไม่โอเคเนี่ย ก็จะมีคอมเมนต์แนวๆเนี่ยมาคอยให้กำลังใจหรือว่ามาคอยเชียร์เธออยู่นั่นเองนะคะ และนอกจากนี้เนี่ยก็มีแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้เนี่ยพูดเพิ่มเติมอีกนะคะว่าโค้ชของทางเกาหลีเนี่ย ดูเหมือนจะมีการใช้งานนักกีฬาที่มาจากต่างชาติหนักเกินไปหรือเปล่า ไม่ค่อยสับเปลี่ยนหมุนเวียน อย่างเช่นตัวตีชาวต่างชาติเนี่ยจะเห็นได้ว่าทุกๆทีมเนี่ยจะให้ลงเป็นตัวจริงเสมอนะคะ ประเด็นนี้ก็มีการพูดถึงกันอยู่ไม่น้อยเลยนะทุกคน อย่างเช่นในทีม ไอ บี เค ก็จะได้เห็นว่า อเบอร์คอมบี้เนี่ยลงเป็นตัวจริงอยู่เสมอนะคะ อย่างทีม Hyundai Hillstate เองก็จะมีโมมาที่ได้ลงเป็นตัวจริงเสมอ แล้วก็น้องสองวิภาวีอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อย่างทีมอื่นๆก็จะมีซินว่านะคะ มีตัวตีชาวต่างชาติอย่างเจเลน่าก็ว่ากันไปนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแฟนวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้อีกในมุมมองหนึ่งนะ เขาบอกว่าควรจะมีการสลับใช้ตัว local บ้าง เพราะรู้สึกว่าตัว local นั้นไม่ได้ลง และพอมีประเด็นนี้พูดมานะคะ มีประเด็นนี้คอมเมนต์มาก็มีคนมาตอบคอมเมนต์ค่ะ เขาก็มาตอบในประเด็นนี้นะคะ ก็มีความคิดความเห็นกันหลากหลายเลยทีเดียวค่ะ บางคนก็บอกว่าก็ในเมื่อเสียเงินจ้างมาแล้ว ก็ต้องใช้งานกันสักหน่อย เพื่อให้ทีมได้ผลงานที่ดีมากยิ่งขึ้น บางคอมเมนต์นะคะก็พูดว่าที่โค้ชแต่ละทีมเลือกใช้ตัวตีชาวต่างชาติ ก็เพราะว่าตัว local ยังแสดงผลงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ต้องดูฝีมือกันก่อนเนี่ยประมาณนี้นะคะ มันก็จะมีเรื่องของการถกเถียงกันเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นของชมพู่เอง แล้วก็เป็นประเด็นของตัวตีชาวต่างชาติ หรือว่านักกีฬาที่มาจากโควต้าเอเชียนะคะสำหรับประเด็นของนักกีฬาที่มาจากโควต้าเอเชียเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงอย่างมากเหมือนกันนะคะ ในเกมการแข่งขันระหว่าง ไอ บี เค Altos กับทีม จี เอส Caltex ก็จะมีนักข่าวค่ะ ไปสัมภาษณ์เฮดโค้ชของทาง จี เอส Caltex ด้วยนะคะ ก่อนเกมการแข่งขันนะ อันนี้มันเป็นการสัมภาษณ์ก่อนที่จะเริ่มเกมการแข่งขันค่ะนักข่าวก็ได้จี้ถามประเด็นที่เกี่ยวข้องกับตัวเซตที่มาจากประเทศฟิลิปปินส์นะคะ ซึ่งเป็นเซตเตอร์โควต้าเอเชียของทีม จี เอส Caltex นั่นเองนะคะ ซึ่งนักข่าวเนี่ยก็พูดถึงประเด็นนี้เลยนะว่าโค้ชไม่ลองสลับเปลี่ยนใช้ตัวเซตเตอร์ที่มาจากโควต้าเอเชียบ้างเหรอ เฮดโค้ชของทาง จี เอส Caltex นะคะ ก็ได้พูดเอาไว้ว่าตัวเซตจะต้องเข้าขากับตัวบุกโจมตีให้ได้แต่ในเมื่อตัวเซตโควต้าเอเชียคนนี้มาฝึกกับทางทีมช้า ก็เลยอยู่ในช่วงที่ต้องฝึกฝนกับทีมให้มากขึ้น แล้วนักข่าวนะคะก็ถามจี้อีกว่าแล้วโค้ชเนี่ยจะลองใช้เซตเตอร์คนนี้ดูไหม จากนั้นค่ะโค้ชก็ตอบว่าตอนนี้เธอยังไม่ค่อยมีเวลาในการฝึกซ้อมกับทีม จี เอส Caltex มากเท่าที่ควร โค้ชก็ยังพูดต่ออีกนะคะว่าเธอยังไม่สามารถที่จะเข้าขากับผู้เล่นในทีม จี เอส Caltex ในเวลานี้ แล้วก็ยังพูดต่ออีกด้วยนะคะว่า ในขณะนี้ผมพอใจในผลงานปัจจุบัน เพราะก็ถือว่าฟอร์มในปัจจุบันนี้ดีมากกว่าที่ผมคาดเอาไว้อีกนี่ค่ะเป็นประเด็นที่เฮดโค้ชของทาง จี เอส Caltex ก็มีการพูดถึงลูกทีมของตัวเองซึ่งเป็นโควต้าเอเชียเหมือนกันนะคะ และสำหรับทางโค้ชคิมโฮชุนค่ะ ซึ่งเป็นเฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค นะ ได้มีการพูดก่อนที่จะมีการแข่งขันเช่นเดียวกันค่ะซึ่งนักข่าวเนี่ยก็ได้ถามถึงแผนการเล่นในวันนี้ว่าเฮดโค้ชนั้นมีแผนอะไรบ้าง อยากจะให้พูดให้พวกเราเข้าใจกันสักหน่อย เฮดโค้ชนะคะก็ได้กล่าวออกมาว่าเราใช้ผู้เล่นตัวจริง ไม่มีแผนอื่น เพราะผมได้วางแผนไว้แล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับสถานการณ์และขึ้นอยู่กับตัวนักกีฬาว่ามีความพร้อมมากน้อยแค่ไหน แต่เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เพื่อให้นักกีฬาโดดเด่นที่สุดในลีกเกาหลีใต้ และก็มีการสัมภาษณ์ชมพู่พรพรรณก่อนเริ่มเกมด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าเธอนั้นก็ถือว่าเป็นที่จับตามองของทาง ไอ บี เค Altos ค่ะ สื่อเกาหลีก็ได้มีการสัมภาษณ์เธอนะคะ เกี่ยวกับวอลเลย์บอลโคโววีลีกเกาหลีใต้ค่ะ เธอให้สัมภาษณ์ไว้ว่าถ้าเป็นวอลเลย์บอลของทางประเทศไทยเนี่ยจะมีการเล่นอย่างรวดเร็ว แต่ที่นี่เป็นลีกเกาหลีก็จะมีการเล่นคนละแบบ เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อย และนี่เป็นครั้งแรกของเธอที่ได้มาเล่นในลีกเกาหลี ในเลกแรกเธออาจจะทำพลาด แต่ตอนนี้เธอมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้น เธอจะเซตบอลที่ดีที่สุดให้ได้ตามที่โค้ชวางแผนไว้นั่นเองค่ะ และตรงนี้นะคะก็เป็นจังหวะที่ชมพู่พรพรรณนั้นได้ยิ้มแล้วก็แสดงออกถึงความมั่นใจนะคะซึ่งนักข่าวเนี่ยเขาก็เขียนวงเล็บไว้ด้วยนะว่าเธอตอบอย่างมั่นใจนะ เหมือนประมาณว่าชมพู่พรพรรณเนี่ยก็ได้ยอมรับแหละค่ะว่าในช่วงเลกแรกๆนั้นน่ะเธอทำพลาดเพราะว่าเธอมีเวลาซ้อมกับทีมค่อนข้างน้อย แต่ตอนนี้เข้าสู่เลกที่สามแล้วระยะเวลาในการซ้อมร่วมกันมันก็มากขึ้น ชมพู่ก็เลยมีความมั่นใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เฮดโค้ชของทาง ไอ บี เค Altos นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ต่อด้วยนะคะว่า ฤดูการแข่งขันครั้งนี้เนี่ยจะไม่เหมือนกับฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะฤดูกาลนี้นะแม้ว่าจะเล่นไม่ดี แต่นักกีฬาทุกคนมีจิตใจที่สู้มากๆ มีความเข้มแข็งมาก ซึ่งโค้ชเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องรักษาฟอร์มของทีม ไอ บี เค ให้โดดเด่น และโค้ชก็พูดถึงพรพรรณด้วยนะคะว่าพรพรรณนั้นพยายามสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีม เพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุดแล้วพรพรรณเนี่ยแสดงถึงความกระตือรือร้นให้โค้ชเห็นอยู่เสมอในการซ้อมในการลงแข่ง ซึ่งโค้ชเนี่ยก็พอใจในการกระตือรือร้นของชมพู่พรพรรณเกิดปราดค่ะ และตอนนี้โค้ชก็บอกด้วยนะคะว่าพรพรรณและเพื่อนร่วมทีม มีการเล่นที่เข้าขากันมากขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนด้วยนั่นเองนะก็ถือว่าเป็นสัญญาณดีๆค่ะของทาง ไอ บี เค ของทางพรพรรณเองแล้วก็โค้ชนะคะอาจจะมีบางครั้งค่ะที่โค้ชเขาจะติบ้างนะตรงนี้ต่ายก็ไม่อยากจะให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยมองว่าเอ๊ะโค้ชอคติกับชมพู่พรพรรณเกิดปราดหรือเปล่านะคะอยากจะให้มองว่าการที่เขาตินั่นแหละจะเป็นจุดที่ทำให้เราได้พัฒนาตัวเองอยู่เสมอถ้าเขาชมบ่อยๆเนี่ยเราอาจจะชะล่าใจนะคะหรือว่าอาจจะทำให้เราเนี่ยนิ่งนอนใจจนเกินไปจนทำให้เราพลาดในการที่จะเล่นกีฬาครั้งนี้ก็ได้นะคะก็อยากจะให้มองถึงแง่ดีแง่บวกกันด้วยนะเอาละค่ะทุกคนก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมมาจนถึงท้ายคลิปแบบนี้นะวันนี้ไต่นำข่าวสารจากทางโคโววิลิกเกาหลีใต้มาฝากกันถ้าต่ายพูดผิดหรือว่าพูดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ